วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายปัญชิเนเชื้อชาญพล นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร จากศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืช จังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมกับนางมยุเรศทองสุข เกษตรอำเภอพุนพิน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอพุนพิน ได้แนะนำและสาธิตขั้นตอนการทำสารสกัดสะเดา ให้กับเกษตรกรแปลงใหญ่ผักบางท่าข้าม เพื่อเป็นการลดต้นทุนการใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชอย่างยั่งยืน โดยสาธิตขั้นตอนการหมักครั้งที่หนึ่ง โดยการห่อกับผ้าขาวบาง ทำเป็นรูปประคบ เพื่อที่จะได้บีบน้ำสกัดสะเดาได้ง่าย และได้น้ำสกัดในปริมาณที่มาก หลังจากนั้นนำลูกประคบไปใส่ถังหมัก เติมน้ำสะอาด ห้า ลิตร ทิ้งไว้ในถังหมัก สาม วัน เก็บถังหมักในที่ร่มเพื่อป้องกันไม่ให้โดนแสงแดด เนื่องจากสารสกัดสะเดาจะเสื่อมสภาพเมื่อถูกแสงแดด นอกจากนี้ทางศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดสุราษฎร์ธานี ยังได้มอบสารสกัดสะเดาให้กับกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ผักบางท่าข้าม จำนวน สามสิบเจ็ด ขวด ณ ศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร เครือข่ายตำบลท่าข้าม อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี